สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามกับหุ้นรอบเช้า วี ไอ พี และลาวทีวีฮานอยสตาร์ลาว เอช ดี จากอาจารย์น็อตตี้พารวยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ขอขอบคุณอาจารย์น็อตตี้ที่แบ่งปันแนวทางค่ะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ และเรามาเริ่มกันที่หุ้นรอบเช้า วี ไอ พี นะคะ งวดวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ ค่ะ นี่แค่เช้า วี ไอ พี ฟันรุ่น หก เจาะ สอง ตัว หกห้า หกเจ็ด หกเก้า หกสอง ห้าเก้า เจ็ดสอง เจาะ สาม ตัว หกสามแปด หกหนึ่งศูนย์ และจีนเช้า วี ไอ พี ฟันรูด หนึ่ง เจาะ สอง ตัว หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง เจ็ดหนึ่ง เก้าสอง เจาะ สาม ตัว หนึ่งแปดสอง หนึ่งเก้าหนึ่ง ห้างเสงเช้า วี ไอ พี ฟันรูด สาม เจาะ สอง ตัว สามสอง สามเก้า สามหนึ่ง สามศูนย์ สองหนึ่ง เก้าศูนย์ เจาะ สาม ตัว สามเจ็ดหนึ่ง สามเก้าศูนย์ และไต้หวัน วี ไอ พี นะคะ ให้ฟันรูด หก เจาะ สอง ตัว หกสอง หกหก หกเก้า หกหนึ่ง สองเก้า และ หกหนึ่ง เจาะ สาม ตัว หกสามแปด หกเก้าสอง เกาหลี วี ไอ พี ฟันรูด หนึ่ง เจาะ สอง ตัว หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งสาม ศูนย์สอง เจ็ดสาม เจาะ สาม ตัว หนึ่งสองเก้า และ หนึ่งศูนย์แปด ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นลาวทีวีนะคะ งวดวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ ค่ะ ให้ฟันรูด ศูนย์ เม็ดเดี่ยว ศูนย์สี่สี่ศูนย์ เจาะ สอง ตัว ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์ห้า เจาะ สาม ตัว ศูนย์สามแปด ศูนย์เก้าเจ็ด และ ศูนย์ห้าสาม และต่อมานะคะก็เป็นฮานอยสตาร์ค่ะ ให้ฟันรูด หนึ่ง เม็ดเดี่ยว หนึ่งหกหกหนึ่ง เจาะ สอง ตัว หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก เจาะ สาม ตัว หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งหกหนึ่ง ค่ะ และต่อมาก็เป็นลาว เอช ดี นะคะ ฟันรูด ห้า เจาะ สอง ตัว ห้าหก ห้าแปด ห้าสี่ ห้าหนึ่ง หกสี่ แปดหนึ่ง และเจาะ สาม ตัว ห้าหกสี่ ห้าแปดสอง ฮานอย เอช ดี ฟันรูด ศูนย์ เจาะ สอง ตัว ศูนย์เก้า ศูนย์ส อง ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ เก้าหนึ่งสองสี่ และเจาะสามตัว ศูนย์สองแปด ศูนย์สามสอง นะคะ แนวทางหุ้นหวยจากอาจารย์น็อตตี้พารวยค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบตัวไหนนะคะ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางหวย กับช่องมินนี่พารวยของเรานะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ